Hey guys กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Peanutzz Makeuppu เนาะเย้ ต้อนรับเข้าสู่เดือนธันวาคมนะคะเดือนสุดท้ายของปีแล้วแบบ เป็นไงกันบ้างนะคะผมปีนี้เจออะไรกันหนักหนาเนาะก็สู้ๆนะคะแบบปีหน้าขอให้แบบมันจะดีขึ้นเนาะก็วันนี้อาจจะแปลกๆนิดนึงพอดีว่า ใช้มือถือกลับมาใช้มือถือถ่ายนะคะเหมือนแบบคิดถึงด้วยแหละว่าตอนเริ่มต้นคลิปกันมาเนาะเราก็ใช้มือถือถ่ายนะคะเรื่องอีกเรื่องนึงก็คือลืมชาร์จแบตกล้องนะแบตหมดก็คือเอ๊ะเอ้าเปิดกล้องไม่ได้คือคุณพระตกใจเลยครับก็วันนี้มาทำคอนเทนต์นะคะที่ มีคนถามขึ้นมากันเพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะเห็นว่าเราเป็นสายแบบ แนวออกกำลังกายหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดใครอยู่ใน Facebook IG เห็นว่าเป้ก็ชอบออกกำลังกายนี้นะครับก็มีคนถามว่าพี่เป้แต่งหน้าไปออกกำลังกายหรือเปล่าอะไรก็เดี๋ยววันนี้มาทำให้ดูกันมา create look แต่งหน้าไปฟิตเนสนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ๋อนะคะคลิปก็จะมีเป็น แบบเคล็ดลับเคล็ดไม่ลับแล้วกันสำหรับการ แบบเตรียมตัวก่อนไปออกกำลังกายนะครับผมว่าแบบจะต้องทานอะไรแบบต้องตับกินอาหารกี่ แบบเยอะไหมคะหรือแบบพอมีแบบถ้าแบบเร่งด่วนเนี่ยพอมีตัวช่วยอะไร ในการแบบทำให้เรา workout แล้วแบบให้แม่มีแรงแล้วก็เดี๋ยวว่า ไปดูกันนะครับผมพร้อมแล้วก็ ไปดูกันเลย ครับก็กลับมาพบกับ หน้าสดอีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้จะแปลกๆนิดนึงเนาะเพราะว่ากล้องแบบแบตหมดจ้าไม่ได้ชาร์จจ้าก็เลยใช้ตัวโทรศัพท์ถ่ายนะครับก็ อันนี้ลงบำรุงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ก่อนอื่น เดี๋ยวจะมาทาเป็นบำรุงปากก่อนนะครับเป็นลิปมันนะครับก็ อันนี้ใช้ของตัว Body Shop นะครับเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับชอบมากอันนี้แบบ เป็นที่หนึ่งในใจมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอะแล้วแบบ ไปเจอโปร เหมือนเราเป็น Black Friday อะเนาะไอตอนช่วงปลายเดือน 11นะครับ มันเป็น1แถม1ก็เลยซื้อมาชอบกลิ่นนี้สุดเลยสตรอเบอรี่นะครับ ก็นี้ตามคอนเทนต์เนาะแต่งหน้าไปฟิตเนสก็คือมันก็จะไม่มีอะไรมากคือแบบ จริงๆมันไม่ต้องแต่งก็ได้อะแต่คือแบบเราเข้าใจอะแบบบางคนแบบอุ้ยแบบ นิดนึงอะขอนิดนึงแบบสนอง need เนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบที่แบบเอ้ยพี่เป้แบบเอ้ยออกกำลังกายแบบข้างผู้หน้าแบบ หนูจะแบบขอดูดีนิดนึงโอเคพี่ก็จัดให้นะครับผมเพราะว่าถ้าปกติพี่ก็ ปกติแล้วถ้าเลิกก็จะไปหลังเลิกงานเนาะแต่ถ้าสมมติว่าวันที่หยุดเนี่ยก็แทบจะไม่แต่งเลยหรือไม่แต่ง ไปอะไรประมาณนี้ไปเลยนะครับก็ใต้ตาก่อนแต่ว่าใต้ตาต้องลงเนาะใต้ตามันก็คือยัง ดำคล้ำเหมือนเดิม อันนี้ใช้เป็น Maybelline Instant Age Rewind นะครับสีเดิม120ไม่หมดสักที เห็นนี้ใช้นานนะตัวเนี้ย ต้องมีคนถามด้วยนะว่าแบบปกติแล้วถ้าไป workout อะ ออกกำลังกายแบบยังไงบ้าง ใช้อะไรบ้างก็ ตอนนี้เนาะแต่ก่อนนะครับก็คืออ่ะก็ยอมรับตรงๆแล้วว่าก็มีเทรนเนอร์เนาะ เขาก็คือมี weight กับเขาอะนะครับก็ประมาณอาทิตย์ละ2ครั้งหรือ3ครั้งอะไรเงี้ยแต่พอตอนนี้ก็คือแบบ หมดก็คือเทรนเนอร์หมดแล้วก็คือยังไม่ได้ต่อเนาะ ก็จะพยายามแบ่ง ให้มันเป็นสัดส่วนเนาะก็คือ cardio ก็คือเหมือนแบบ cardio ก็คือประมาณว่าเผาผลาญเนาะเผาผลาญแบบไขมันออกจากร่างกายอะไรอย่างงี้นะครับก็คือจะพยายามประมาณ200นาทีอะก็ประมาณอาจจะแบบเฉลี่ยประมาณ4คลาสถึง3คลาสเพราะคลาสหนึ่งก็คือคลาสประมาณ60นาทีเนาะก็ประมาณนี้คือถึงบ้างไม่ถึงบ้างแต่ก็คือเอาประมาณ3คลาสอย่างต่ำต่ออาทิตย์นะครับแล้วก็มีเป็น weight class นึงเนาะเข้า weight หรือจะเป็นเล่นเองก็ได้แต่ของเราก็คือด้วยความขี้เกียจนะเราก็คือเข้าคลาสมันจะมีคลาสนึงที่เป็นคลาสเหมือนแบบเหมือน weight นะเนาะก็คือแบบเหมือนแบบปั๊มร่างแต่มันอาจจะไม่ได้ เหมือนกับตอนที่ train กับ เทรนเนอร์เนาะเพราะว่านั้นมันก็จะได้มากกว่ามันก็ได้แบบ ยกน้ำหนักที่มากกว่าแต่คือเพราะว่าอันนี้เรายกน้ำหนักตามใจชอบไปเลยคือเขาเป็นคลาสรวมๆเขาไม่ได้มีแบบว่าจะมาแบบจี้แบบว่าส่วนตัวขนาดนี้อะไรอย่างนี้นะครับก็ แต่ไปว่ามันก็ดีอย่างไรก็คือเป็นการ maintain กล้ามเนื้อครับให้มันแบบว่าอยู่กับเราได้อย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้นคือแล้วก็หลายคนอาจจะถามว่าจุดเริ่มต้นการออกกำลังกายคืออะไรจะบอกว่าแต่ก่อนเป็นคนผอมมากเลยเนาะ ผอมมากแล้วก็เคยอ้วนมากด้วยแล้วมันไม่ balance คือแบบอ้วนมากไปมันก็ รู้สึกอึดอัดแบบไม่ค่อย ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงแล้วพอผอมไปก็แบบ มันชอบเหมือนแบบไม่สบายง่ายแล้วแบบชอบแบบมีอารมณ์แบบ อยู่ดีๆ มันจะชอบแบบมีอารมณ์แบบเป็นไข้ เหมือนแบบไม่ใช่ไข้หรอกแบบเหมือนแบบปวดหัวปวดท้องแล้วแบบเหมือนแบบ ท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยมึนๆเงี้ยมันจะชอบเป็นอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเฮ้ย มันไม่น่าจะได้แล้วนะเราออกกำลังกายดูก็คือแบบรู้สึกว่ามันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น ก็พวก รอยเนาะจะสังเกตมันก็ยัง มีรอยกระตีติดนี่อันนี้มี เพิ่งไประเบิดมานิดนึงนะครับระเบิดทุกคลิป ไม่เคยมีคลิปไหนไม่ระเบิดนะจ๊ะ ก็ใช้เป็น ตัวนี้ Eucerin CC Stick นะครับก็ป้ายๆไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก อันนี้ก็เหมือนเดิมนะปิดรอยปิดแบบเบาๆเนาะ แบบไม่ได้อยากจะให้แบบ เป๊ะมากอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่าจริงๆอ่ะคนถ้าเอาหลักๆเลยนะ คนไปออกกำลังกายอ่ะส่วนมากเขาไม่สนใจหรอกเรื่องหน้าอย่างเงี้ยมันเป็นแบบสถานที่ที่แบบ รู้สึกปลอดภัยอ่ะเมื่อเราเปลือยหน้า แบบมันก็ไม่ค่อยมาสนใจกันหรอกว่าแบบว่าหน้าจะอะไรอย่างงี้เขาจะแบบ เขามาเพื่อมาออกกำลังกายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเราเข้าใจนะว่าชาวเราแบบ ก็ต้องแบบมีบ้างอะไรบ้างอย่างน้อยแบบ ก็หน้าถ้าหน้ามัน หน้าสดมันอาจจะแบบ ไม่ค่อย good work เท่าไหร่เนาะก็ เราก็ต้องใช้แบบ makeup ช่วยแต่คือถ้าจะแต่งแบบ จัดหนักจัดเต็มเลยก็แบบอุ๊ยมาออกกำลังกายหรือมาทำอะไรอะไรประมาณนี้เนาะก็ มันก็มีแบบเส้นบางๆ fine line อะประมาณนี้เนาะอ๋อแล้วก็จริงๆถ้าแบบใครเริ่มออกกำลังกายเนาะก็ จะบอกว่า ดีแล้วคือแบบอย่างน้อยคือแบบ คือจริงๆอะเราแบบไม่จำเป็นต้องผอมมากเหมือนอะไรแบบ ตามแบบดาราหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ดาราจริงๆก็ไม่ค่อยผอมแล้วนะเหมือนแบบว่าสมัยก่อนมันจะมีแบบว่า แบบฮิชิแบบตัวเล็กๆผอมๆอย่างงี้ใช่ไหมตัวมันก็แบบโอ๊ยมันอันนั้นจะมันแบบ มันเป็นที่สรีระเขาด้วยอะนะคะบางคนแบบว่าต้องเข้าใจอะกินแล้วมันก็คือบางทีเราแบบตัวเท่านี้แบบว่ากับตัวเราแบบประมาณนี้จะไปผอมแบบตัวเล็กอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไง มันก็แบบ ต้องดูเนาะว่าดูดีในแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แบบทำให้ร่างกายแบบว่าแบบ firm ดีกว่ามันก็มีแบบ ดู firm แล้วก็ในแบบ lean ไปในตัวก็มีนะก็แบบว่าลองเข้าแผนเข้าคลาสดีๆหรือลองแบบปรึกษาแบบผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างงี้ดูคลิปก็ได้บางคนแบบว่าไม่แบบหนูไม่อยากไปเสียเงินฟิตเนสก็ดูคลิปเอายังมีแบบ ครูสอนต่างๆมากมายเนาะ ประมาณนั้นอย่ารำคาญนะม่านเนี้ย จริงๆเพราะว่า คือตั้งจะบอกว่าตั้งกล้องอยู่ไง ถ้าไม่มีม่านเนี้ยพยุงอาจจะบอกว่ามันไม่ได้แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไว้แบบ จะถ่ายสถานที่ดูคือแบบช่วง เพราะว่านี้ก็คือที่ตั้งกล้องก็คือมันก็ตั้งไม่ได้กับตัวกล้องปกตินะก็เลยต้องตั้งแบบนี้นะครับ ยังไงก็นี่ นวลอยู่ไหม นวลอยู่นะแม่ประมาณนี้นะครับก็ จากนั้นใครจะเซตแป้งก็ เซตได้นะครับ หรือใครจะไม่เซตก็ได้เนาะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราขอ เซตแป้งหน่อยละกันนะครับ ก็ แป้งจริงๆมันก็เป็นแป้งฝุ่นก็ได้แหละแต่ว่า ไหนๆ ก็แบบเราขอเซตแบบเป็นรองเซตแป้งผสมรองพื้นแล้วกันเซตเบาๆเลยนะเบามากๆอันนี้ใช้เป็น CA นะครับ Two White Plus นะครับอันนี้พี่ใช้เบอร์21นะ OC 00จะบอกว่าแบบเฮ้ยดีว่ะ ไม่น่าเชื่อว่ามันดีขนาดนี้เลย แบบพับก็ดีพับก็นุ่มๆนะคะผมแล้วแบบ เฮ้ยแบบ เป็นแป้งที่ดีคือแบบเพิ่งลองซื้อมาไงแล้วแบบว่า แบบมาใช้แบบดีมากแบบเนี้ยแล้วก็แค่เนี้ยแล้วก็เคาะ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  เหมือนปัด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 ไปอะครับ แทบไม่ทำอะไรเลยวันเนี้ย จะบอกว่าแบบ เห็นอย่างเงี้ยแป้งติดทนเดอร์ถ้าเกิดว่าเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวมาลองทาแบบ จัดเต็มให้ดู ว่าแบบยังไงแต่แบบนี้โคตรติดทนเลยแบบ ต้องใช้เขาว่าแบบมีความแบบเหนื่อยทำไมแบบติดทนแบบโคตรโคตรแบบสุดยอดจริงๆแป้งดีมากชอบมากแบบ I love love you นะจ๊ะ คือแบบของเขาไม่ทำให้ผิดหวังจริงอะ CA อะแบบ ใช้แบบ มานานแล้วเหมือนกัน แล้วก็ตรงคิ้วนะครับ ตัวเดิม Colossal นะครับ maybelline ก็ปัดปัดไปตามปกติอะก็แบบคืออย่างน้อยอะถ้าสมมติว่า เราไม่แต่งหน้าจริงๆอะ แบบสมมติว่าแบบเอ้ยพี่เป้หนูแบบหนูไม่ไหวจริงๆหนูแบบขี้หนูก็แบบอยากแต่งนะคะแต่หนูแบบขี้เกียจมากค่ะแบบอะไรอย่างงี้ก็แบบมีคิ้วก็ยังดีนะลูกเอาจริง มีคิ้วก็คือชนะแล้ว มีทุกอย่างมีคิ้วคือหน้าเต็มแล้วจ้ะ แบบอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติใครไม่มีคิ้วอย่างพี่ก็เขียนเอาเนาะเขียนเอาตามปกติตามรูปคิ้วเลยนะคะผมก็ ตรงปลายเข้มได้แล้วก็ตรงหัวก็คืออ่อนนะแล้วก็เบนๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ นั่นแหละก็เขียนตามรูปหน้านะครับผมแล้วก็ contour highlight ออก contour จมูกอะไรเงี้ยจะบอกว่า จะไม่ใช้ผลิตภัณฑ์นะ ไม่แตะผลิตภัณฑ์เพิ่มนะครับแต่ว่าจะใช้ตัวผลิตภัณฑ์ที่มันมีอยู่ที่แปรงอ่ะคือเราใช้อยู่ทุกวันใช่ไหมมันจะมีติดอยู่แล้วก็เอามาแบบ เบนๆนิดนึงนะครับ เอาผลิตภัณฑ์ที่เหลือมาแบบเหมือนถูถูขูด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 ให้แบบว่า มันก็มีอ่ะมันก็มีอยู่นิดๆนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่กระบอกตาด้วย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวแก้มก็เหมือนกันก็ใช้ที่มันเหลือที่แปรงอ่ะ คือมันก็แบบ ไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ว่าก็ ประมาณให้มันแบบดูโอเคโอเคนิดนึง ทุกอย่างน้อยมากเลยเนี่ยคือแบบทำแบบลวกมากจริงๆลวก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  เหมือน เดี๋ยวนี้เป็นแบบแต่งหน้าแบบด่วนๆได้เลยนะสวยด่วนถ้าเราไม่มาคุยกันเงี้ยก็แบบโอ๊ย 3-5 นาทีก็น่าจะเสร็จ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้แต่ว่าไฮไลท์จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้แต่อันนี้คือแบบส่วนตัวเป็น personal preference คือชอบไฮไลท์คือขอแต่ขอนิดเดียวนี่ใช้ตัว inglot นะครับแตกแล้วอะ <laughs> แบบวันนั้นทำหล่น งงมาก ใช้นิดเดียว ตรงปลายจมูกให้มันพอปๆนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายปากเร็วไหม <laughs> คลิปนี้รู้สึกอะไรที่แบบเร็วมากคือแบบเพราะว่าบอกแล้วไม่อยากทำอะไรมากนะคะผม ตัวปากแล้วก็ แนะนำใช้เป็น อารมณ์แนวตินๆอ่ะ มันจะค่อนข้างอยู่ทนนิดนึง เดี๋ยวเราขอดูก่อน เมื่อกี้เราทาลิปมันไปแล้วใช่ไหมตีนเอาตัวนี้แล้วกัน เป็นของ holika holika นะครับ Water Lip Tint เนาะ ประมาณนี้ อันนี้เราใช้เบอร์อะไรเอ่ย ตาดา เบอร์ 05 นะคะ เป็น Rose ชื่อว่า Rose Blend นะครับ ก็ มันจะเป็นแบบจิ้มจุ่ม applicator ประมาณนี้ก็เดี๋ยวลองทาใน ใต้ตรงอะไรนะ ตรงข้างในปากละกัน เพราะว่าตัวลิปมันก็โอเค มันโอเคอยู่แล้ว แต่จริงแค่เป็นสีแดงก็ได้นะ ถ้าใครมีอะ tint สีแดง Benefit Oriental อะไรเงี้ย มันจะดูแบบสุขภาพดีมากกว่า คืออย่างน้อยอะ ปากเป็นสิ่งที่พี่อนุญาตนะ ให้มันแบบ มีสักนิดก็ดีเนาะจะได้แบบว่า ถ้าเกิดบอกว่า โอ๊ย พี่คะหนูแบบ ไม่มีปากหนูอยู่ไม่ได้จริงๆเลยก็แบบอ่ะตอนนี้ก็ดีลูกได้อยู่ ให้มันแบบมีเติมเต็มอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็แบบเซตหน้านิดนึงฉีดสเปรย์น้ำแร่นะคะ วันนี้ใช้ของตัว uriage นะครับ เป็นสเปรย์น้ำแร่เนาะ ฉีดนิดนึงก็เดี๋ยวขออนุญาตไป แกะผมทำให้เรียบร้อยเดี๋ยวไปเจอกันที่ฟิตเนสเลยนะครับ อยู่ที่ฟิตเนสแล้วเนาะก็ นี้เราออกกำลังกายนะครับผมก็ค่ะเริ่มประมาณ ทุ่มนึงเนาะก็ มารอคลาสนะครับผมก็อยู่วันนี้มาดูกันแล้วกันว่าเป้อะทานอะไรบ้างนะครับรองท้องครับจริงๆจะบอกว่ามันแล้วแต่คลาสนะแล้วแต่ความต้อง ว่าเราเล่น workout หนักแค่ไหนแต่วันนี้แบบเป้แค่เหมือนเต้นเบาๆก็อาจจะแบบทานเป็นเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆแล้วคือก็แนะนำถ้าเกิดสมมติหนักๆคือแนะนำให้ทานเป็นอาหารเลยก็ได้พวกแบบโปรตีนหรือเป็น พวกอาจเป็นบางคนอาจเป็นเวย์ก็คือแบบanyway แล้วแต่เลยความชอบเลยนะครับผมแต่คือระยะเวลาแนะนำก็คือน่าจะ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงก่อน workout นะครับผมน่าจะดีที่สุดเนาะก็แต่สมมติว่าแต่เป้เชื่อว่าส่วนใหญ่อะ น่าจะไม่ค่อยมีเวลากันแบบประมาณว่าแบบโอ๊ยแบบรีบๆอะไรเงี้ยเป้เลยมาดูตัว มาให้ดูกันว่าเป้แบบเตรียมอะไรแบบเร่งด่วนคือแบบให้พลังงานอยู่ในระดับที่โอเคเนาะแต่ไม่ได้บอกว่ามันให้พลังงานเยอะนะครับผมแต่คือแบบทานแล้วก็คือมีแรงแบบ workout แน่นอนนะครับผมพร้อมแล้วก็ไปดู ก็นะครับก็สิ่งแรกนะครับที่ขาดไม่ได้คือจะเป็นน้ำเปล่า เนาะ เป็นน้ำเปล่าของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับคือเราก็ต้องเพราะว่าร่างกายเราเสียเหงื่อนะครับเราก็จะต้องมีน้ำนะครับผมคอยซ่อมแซมนะครับผมแล้วก็ของเป้อาจจะมีเป็นนมนิดนึงนมเป้ก็เป็นเลือกเป็นถั่วเหลืองนะครับผมเป็นพวก น้ำตาลน้อยหวานน้อยนะครับผมแล้วที่อันนี้จะเป็นไฮไลท์เด็ดเลยก็จะมีเป็นตัวบราวนี่นะครับบราวนี่ เป็นบราวนี่ที่ชอบอยู่นะครับเป็นของร้าน pepaeya นะครับผมก็ถ้าอยากรู้ว่า อันนี้ทานแล้วแบบ มีส่วนผสมอะไรบ้างจะบอกว่าบราวนี่ที่นี่ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับผมรสชาติดีมาก อยากให้แบบทุกคนลองนะครับผมก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างก็เดี๋ยวลองไปดูกันเลย pepaeya บราวนี่น้องใหม่เอาใจสายคนรักสุขภาพ จุดเด่นของเจ้าบราวนี่นี้ เราใช้อัลมอนด์บดละเอียดแทนแป้ง ใช้น้ำมันมะพร้าวแทนเนย ไม่มีสารปรุงแต่งสารกันเสียใดๆทั้งสิ้น แต่รสชาติก็ยังอร่อยเข้มข้น เพราะเราใช้ผงโกโก้และช็อกโกแลตนำเข้าจากต่างประเทศ และเกลือหิมาลายัน 100% ทานแล้วไม่อ้วนไม่รู้สึกผิดแน่นอน เหมาะสำหรับสาย healthy และสายที่กำลัง diet อาหารอยู่ หากสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของร้าน และ IG ของร้านได้เลยครับ ค่ะก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปแต่งหน้าไปฟิตเนสเนาะเป็นยังไงกันบ้างนะครับชอบกันหรือเปล่าเอ่ยก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่องเป้ด้วยนะครับก็เอาไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับโอเคบ๊ายบายเจอกันนะครับ